หนังสือเรื่อง เสียงจากแดนสุขาวดี เรื่องที่สอง ทะเลทุกข์ โลกนี้คือทะเลทุกข์ ทุกคนอยู่ท่ามกลางทะเลทุกข์ หากขาดสติปล่อยให้ล่องลอยไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งไม่เห็นฟากฝั่ง ยากที่จะช่วยเหลือตนเอง คนรวยก็มีความทุกข์ในใจแบบคนรวย คนจนก็มีทุกข์แบบคนจน มีแต่เทพเซียนเท่านั้นที่ไร้ทุกข์ เสวยสุขอย่างเสรี ลูกๆทั้งหลายถ้าไม่เชื่อคำพูดของแม่ก็ลองดู เวลาที่ทารกน้อยครบกำหนดคลอดออกมาดูโลก เสียงร้องอู้แวอู้แว ไม่ยอมหยุดก็เพราะรู้ว่าได้ตกอยู่ในห้วงทะเลทุกข์แล้ว ดังนั้นถ้าลูกๆผู้ลุ่มหลงทั้งหลาย ต้องการจะหลุดพ้นจากห้วงแห่งทุกข์ จำต้องละทิ้งความโลภความอยากบำเพ็ญธรรมแสวงหาอริยผล เพื่อให้หลุดพ้นจากการเกิดตาย มุ่งสู่แดนนิพพาน ชาติต่อไปไม่ต้องตกอยู่ในวัฏสงสาร อีก ชาวโลกเมื่อทำความดีครั้งใด ก็เป็นสุขใจ เมื่อทำความชั่วครั้งใด จิตใจก็เป็นทุกข์ร้อน ไม่เป็นสุข เหตุนี้จึงเชื่อว่า คนดีขึ้นสวรรค์ คนชั่วตกนรก คนดีย่อมสบายใจ คนชั่วย่อมทุกข์ใจ ความทุกข์ใจเกิดจากความโลภ ตัณหา ทะยานอยาก ถ้ารู้จักพอในสิ่งที่ตนมี ย่อมไร้ทุกข์ ทว่าความรู้จักพอเพียง ของมนุษย์นั้นช่างหาได้ยากเสียจริง ตัณหาความอยากภายในจิตใจไม่มีสิ้นสุด จึงยากที่จะข้ามพ้นความทุกข์ไปได้ เมื่อใดที่เกิดความทุกข์ใจ เลือดลมภายในแตกซ่าน ย่อมไม่อาจหมุนเวียนเป็นปกติ จึงเป็นที่มาของโรคภัยต่างๆ คนรวยก็มุ่งหวังจะร่ำรวยยิ่งขึ้น โลภไม่รู้จักจบสิ้น พยายามคิดหาอุบายวิธีการต่างๆ เพื่อกอบโกยได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงเป็นเหตุว่าความทุกข์เกิดจากความไม่พอในสิ่งที่ตนมี สรรพสัตว์ทั้งปวงจึงล้วนแต่ทุกข์